สวัสดีครับเพื่อนอามาด่าเขมรกันเหมือนเดิมนะครับ <laughs> โอ้โหไอ้พวกนี้นะครับมีเรื่องให้ด่าอยู่ได้ทุกวี่ทุกวันนะครับ น้ำตาจะไหลครับก็อย่างที่ทราบกันดีนะครับ นักชกกัมพูชานะครับ นักมวยกัมพูชานะครับ ที่มาชกมวยไทยนะครับ ตอนนี้นะครับไม่มีเวทีไหนนะครับ มีตารางให้ชกแล้วนะครับ เริ่มทยอยตัดตารางออกแล้วนะครับ การแบนของพวกเราได้ผลครับเพื่อนๆเดี๋ยวขอปรับโหมดนิดนึงนะครับ หลายช่องนะครับแหมพูดผิดเลยนะครับ พูดจนทำให้ประชาชนเนี่ยสับสน หมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบ อาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสม ผู้มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำหลายคนนะครับไปพูดแหมนักชกกุนขแมครับไปเรียกได้ยังไงครับนักชกกุนขแมครับเพราะประเทศไทยเราไม่มีกุนขแมนะครับคนพวกนี้นะครับพวกเขมรลาวพวกนี้นะครับมันอพยพมาทำมาหากินเนี่ยมันมาเรียนรู้มวยไทยครับเราต้องเรียกว่านักชกมวยไทย แต่ว่าเป็นคนเขมรครับต้องเรียกว่านักชกชาวเขมรนะครับหลายช่องนะครับโอ้โหพูดรัวๆไปหมดครับแหมเป็นช่องกีฬาแอดมินไปฟังแล้วโอ้โหไอ้เป๋อไอ้ป่อง <laughs> โอ้โหปัญญาอ่อนนะครับทำไมไม่ลำดับนะครับควรจะลำดับการพูดให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับแล้วพวกคุณแหมบางทีเนี่ยมีการทำงานมาอย่างดีนะครับไอช่องเราซะอีกนะครับพูดเลอะๆเทอะๆนะครับพูดเปื้อนนะครับผิดมั่งถูกมั่งนะครับยังมีใจความที่ดีกว่าเลยนะครับบอกก่อนนะครับเพื่อนๆต้องเรียกไอ้คนพวกนี้นะครับว่านักชกมวยไทย ชาวเขมรหรือชาวลาวนะครับหรือชาวบราซิลอะไรแบบนี้นะครับไม่ใช่ไปเรียกแม่นักชกกุนขแมเห็นเขาเป็นเขมรมาบอกกุนขแมมันมีที่ไหนนะครับเวลามาฝึกมาซ้อมก็ค่ายในเมืองไทยทั้งนั้นแหละครับเวลาซ้อมนะครับแหมค่ายในกัมพูชาก็มาเรียนรู้จากเมืองไทยนั่นแหละครับที่กลับไปนะครับไม่มีหรอกครับการฝึกซ้อมไม่ได้ไม่งั้นนักชกนะครับชาวเขมรมันไม่เก่งหรอกครับเพื่อนๆถ้ามันไม่มาเรียนรู้เมืองไทย สมัยก่อนมาต่อยทีนึงปะโทสมัยเมื่อ 20-30 ปีที่แล้วอ่ะสู้ใครได้ที่ไหนล่ะครับ <laughs> โอ้มาเรียนรู้จากเราทั้งนั้นแหละครับแหมเวลาเรียกนะครับใครไปเจอนะครับช่องไหนเรียกคุณต้องไปอธิบายเขาฟังนะครับเราต้องไปช่วยกันนะครับเหมือนบางช่องอย่างเงี้ยนะครับแหมมาทำเรื่องเขาพระวิหารมาทำเรื่องเสียมราชแอดมินรู้ครับว่าแต่ละที่นะมันคนละที่กันแต่จริงๆมันคือศูนย์รวมกันเลยแหละครับมันเป็นกลุ่มเดียวเลยครับของชาวเสียมนะครับเมืองเสียมราชก็มีนะครับเขาพระวิหารก็มีนะครับแต่มันก็มาจากรากเหง้าเดียวกันนะครับแต่เวลาไปพูดว่าอะไรครับเป็นของเขมรได้ยังไงไปเป็นตอนไหนไอ้บ้าปัญญาอ่อนนะครับไอ้ดินแดนตรงนี้มันฝรั่งเศสมันเอาไปปะโทก็รู้กันอยู่รู้ก็รู้อยู่กับใจนะครับเวลาไปเถียงก็บอกเป็นอดีตเป็นของเขาเคยเป็นของเขาเคยเป็นตอนไหนมันไม่เคยเป็นนะครับไอ้พวกนี้มันทาสครับเพื่อน <laughs> มันมาได้อะไรปะโถไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลยนะครับถ้าฝรั่งเศสมันไม่มาแบ่งแยกดินแดนไปมันไม่มีทางเลยนะครับไอ้พวกนี้เป็นไปไม่ได้ครับไปลื้อตามกำแพงเป็นของเราวัฒนธรรมของเราครับปะโถปัญญาอ่อนเลอะเทอะไปกันใหญ่นะครับนี่แล้วมีคนใส่ชุดนางอัปสรานะครับอันนี้มันก็เป็นวัฒนธรรมเราครับมันจะมาโวยวายแหมบางช่องไปทำไปบอกว่าเป็นวัฒนธรรมเขมรไอ้คนไม่รู้ก็ดีใจนะครับแหม เราเคลมมาเราเคลมกลับไม่ใช่ไอ้นี่มันเป็นวัฒนธรรมของเราโอ้โหกูจะบ้าแต่ละคนนะครับทำคอนเทนต์นะครับทำอะไรออกมาก็โอ้โหเลอะเทอะเสียเปรียบเขาครับเวลาเราพูดแต่ละคำละคำเนี่ยเวลาขึ้นศาลโลกเนี่ยมันถึงแพ้ไงครับเวลาเราขึ้นศาลเนี่ยเพราะทุกคำพูดมันมีเหตุมีผลหมดเลยนะครับมีข้อกฎหมายหมดเลยครับว่าคุณว่าน่าจะควรจะไม่ใช่นะครับมันต้องเป็นของเราเท่านั้นนะครับแล้วก็ให้ไปดูที่ไหนก็ไปดูที่ประวัติศาสตร์ของประเทศฝรั่งเศสว่าเขามาเอาดินแดนเราไปตรงไหนประเทศอังกฤษมันเอาดินแดนไปตรงไหนนะครับอันนี้มันมีหลักฐานชัดเจนนะครับไม่ได้พูดลอยๆไม่ได้พูดคำว่าน่าจะหรืออาจจะหรือเคยเป็นพอคุณไปพูดว่าเคยเป็นในอดีตจบเลยครับยังไงก็แพ้ครับบอกตรงครับเนี่ยคือความไม่รู้เท่าไม่ถึงการนะครับการศึกษาที่ไม่มากพอนะครับแอดมินขอตำหนินิดนึงนะครับคุณต้องทำงานให้ละเอียดรอบคอบกว่านี้นะครับแล้วก็ฝากไปบอกเพื่อนๆนะครับเจอใครก็คอมเมนต์ก็ไปบอกเขาหน่อยว่าทำงานให้มันรอบคอบกว่านี้นะครับไปเห็นแล้วแหมมันรับไม่ได้ครับฟังนิดเดียวก็ไม่อยากฟังแล้วนะครับกลายเป็นว่าไอ้พวกลูกเขมรนะครับลูกลาวลูกพม่าที่มาออกกันปีนึงเนี่ยเป็นล้านคนนี่นะครับเป็นล้านคนเลยนะครับไม่ธรรมดานะครับนี่กลายเป็นว่าพอเขาฟังเขาก็อ๋อของเขมรนั่นแหละครับเขาก็คอยจับผิดพวกเราอยู่เขาก็คอยกลั่นแกล้งพวกเราอยู่เขาก็คอยจะเคมจะทับถมพวกเราอยู่นะครับพวกคุณแท้ๆเป็นคนไทยแท้ๆก็แหมหลงนะครับอยากได้แต่ยอดวิวนะครับใจเย็นๆครับทำคลิปสังเกตได้นะครับเพื่อนๆแอดมินจะใจเย็นมากเลยนะครับเวลาทำคลิปนะครับบางทีจะดูก่อนว่ามันจริงหรือไม่จริงนะครับบางคนนะครับแหมเลวระยำตำบอนะครับใช้ภาษานะครับด่าคนไทยครับว่าเอาคอมเมนต์เขามาอ่านก็ยังพอทนนะครับแต่ภาษาเนี่ยด่าคนไทยครับว่าโง่บ้างไม่ฉลาดบ้างว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆลองไปสังเกตลองจับใจความดูนะครับว่าตัวอักษรบางทีเขาพิมพ์เข้ามาด่าคนไทยแล้วทำไมรู้ไหมครับคนไทยไม่รู้โตกระใจครับแหมเข้าไปกดไลค์กดดูกันจริงๆก็ไม่ใช่คนไทยดูหรอกครับเพราะยอดมันไม่เยอะมากนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นพวกลูกครึ่งนะครับเขมรบ้างลาวบ้างนะครับเข้าไปดูกันแล้วดีใจไม่ใช่หรอกแหมด่าเมืองไทยได้ด่าคนไทยได้แต่เกิดถือบัตรประชาชนอยู่ที่นี่นะครับทำมาหากินอยู่ที่นี่นะครับหลายคนงงครับเฮ้ยทำไมลาวเนี่ยแหมคนไทยนะถ้ามีคนไทยหน้าโง่นะไปบริจาคให้เราไม่มีหรอกครับคนไทยเขาไม่มองหรอกครับไอ้พวกนี้มันไร้สาระครับคนไทยเขาไม่อยากเห็นก็มีแต่ไอ้พวกลูกหลานลาวแหละครับที่มันอพยพเข้ามานะครับตั้งแต่สมัยเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับแล้วก็อพยพเข้ามาเป็นแรงงานนะครับแล้วก็มาได้ผัวไทยนะครับมาออกลูกออกลมออกหลานนะครับแล้วก็มาขายบริการมาเป็นโสเภนงโสเภณีนะครับพอมีผัวนะครับก็มาออกลูกอยู่เมืองไทยนะครับ สุดท้ายก็ไปภูมิใจในความเป็นลาวครับอย่างที่แอดมินบอกนะครับก็ไปโอนเงินช่วยเหลือครับคนไทยก็ค่อยรู้ครับว่าเอ้ยทำไมงงว่าทำไมคนไทยเนี่ยไปช่วยไม่มีคนไทยเขาไม่เพื่อนๆลองดูตัวเราเองนะครับเราเป็นคนไทยและไอ้พวกนี้เราด่าเลยอ๋อไอ้พวกลาวมันไปช่วยกันครับทีหลังมันจะได้ไม่กล้าโอน <laughs> มันจะไม่ได้ไม่กล้าภูมิใจในความเป็นลาวครับเพื่อนๆปะโทเพื่อนๆจะสังเกตได้ทุกคลิปเลยนะครับที่ก่อนหน้านี้เวลาแอดมินด่าก็จะด่าไอ้ลูกสองสัญชาติพวกนี้นะครับไอ้พวกที่อพยพเข้ามานะครับมาอยู่มากินเนี่ยเป็น20 30 40 ปีเนี่ยครับเพื่อนๆสังเกตแอดมินด่าใครก็ด่าไอ้คนกลุ่มนี้แหละครับเพราะเวลาเราทำช่องด่าเสร็จไอ้พวกนี้จะคอมเมนต์มาเลยครับไปด่าเขาทำไมไปด่าเขาอย่างนั้นอย่างนี้พวกกูไม่ได้ด่าพวกมึงอะด่ากูปะโถ ไอ้ญาติพวกมึงอะทั้งหลายอะแหมไม่กลัวเหรอว่าประเทศไทยจะมีสงครามเนี่ยสร้างความแตกแยกเอาแล้วที่พวกมึงด่ากูไม่ใช่ความแตกแยกเหรอ <laughs> โอ้โหนี่แหละครับสันดานของพวกมันแหละครับไอ้พวกที่ฝักใฝ่บ้านปู่บ้านย่ามันครับบ้านอากงมันบ้านอาม่ามันนะครับมันไม่ใช่เพราะพวกลาวเขมรนะครับมันมีพวกจีนบางส่วนด้วยนะครับไอ้พวกนี้คิดคดทรยศกับประเทศชาติ เราต้องระมัดระวังมากที่สุดเลยนะครับแอดมินจะเคยย้ำเสมอนะครับไม่ว่าคุณนะครับจะมีสายเลือดไทย 1% หรือ 100% นะครับถ้าคุณเลือกนะครับภูมิใจในความเป็นไทยนะครับคุณออกมาปกป้องประเทศนะครับแอดมินก็บอกอยู่เสมอว่าพวกคุณก็คือคนไทยนะครับเพราะประเทศเรานะครับพระมหากษัตริย์ไม่เคยแบ่งแยกประชาชนครับเพื่อนๆแอดมินจะย้ำเรื่องนี้เสมอนะครับคนที่ฟังแรกๆจะรู้ดีเลยนะครับส่วนพวกคุณทั้งหลายนะครับที่ฝ่ายลาวฝ่ายเขมรนะครับแหมพยายามคอมเมนต์เนี่ยอันนี้เหมือนจะหวังดีแต่ไม่ใช่นะครับเพื่อนประสงค์ร้ายกับเราแต่ไปหวังดีกับประเทศเขาว่าเราเนี่ยต้องกลัวเขานะเขาเป็นประเทศใหญ่เขาเป็นอ้ายลาวปะโทว่าอิสระเลวนะครับมาตั้งตัวเป็นอ้ายประเทศไทยยังดูแลมันอยู่เลยไอ้ประเทศกันดารนะครับยังไม่จบเดี๋ยวไปต่อ EP หน้านะครับแอดมินจะมาแจ้งข่าวตอนนี้นะครับว่าช่อง About Thailand นะครับเพื่อนๆสามารถพิมพ์หาได้แล้วนะครับสามารถ search หาได้แล้วนะครับไม่ต้องขอช่องเหมือนปกตินะครับเพราะตอนนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆอีก100คนนะครับที่เข้าไปกดไลค์กดแชร์นะครับตอนนี้ช่องเรากลับมาเป็นปกติแล้วนะครับ Know About Thailand คืออันดับ1นะครับแล้วก็ About Thailand ตอนนี้ขึ้นมาเป็นอันดับ2นะครับขอบพระคุณเพื่อนๆมากเลยนะครับแอดมินก็ยังอยู่อันดับ1ครับช่องของเรานะครับ <laughs> โอ้แอดมินน้ำตาจะไหลครับไม่คิดว่าจะขึ้นมาอยู่อันดับ1ทั้งหมดนะครับ <laughs> ขอบพระคุณมากนะครับเพื่อนๆนะครับหลังจากเราถูกสกรรมนะครับหลายคนนะครับโดนสกรรมช่องนะครับ subscribe ไปแล้วอยู่ๆ unsub ตอนไหนก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าช่องเราโดนโจมตีครับไม่เป็นไรครับก็กด subscribe ใหม่ขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆหมดเวลาพอดีไม่ได้ร้องเพลงก็ต้องขออภัยนะครับผู้ที่รอฟังเพลงทั้งหลายนะ